สวัสดีครับผมโจเซตทีวีอยู่เกมโอเวอร์พาร์ทที่3กันแล้วไม่รอช้าครับกันเลยโอเคครับตะกี้อยู่กับ <Darwin> ด่านเลยนะนี่แล้วก็มาเล่นแคลรี่แคลรี่เออจะเล่นตัวอะไรดีครับผมลืมแล้วตะกี้ซื้อตัวอะไรมานะ ไม่รู้ซื้อกินตัวไหนครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมจำไม่ได้ครับผมซื้อกินตัวไหนมา5 4, 3, 2, 1, one, and capture the objective. <coughs> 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 I'm The objective is Current easy. status. Securing objective. Death comes. 没了。Up, up, up.

pedestrianfunded Smile catalog Saint altogether ตัวผมตัวลุงแข็ง

เจอท่านลิงเจอท่านลิงกระโดะดต่อย Taking care of you. Heroes <laughs> never die. It's been done. My ultimate is ready. สุดไม่พออีเจนก็อยากเปลี่ยนตัวโอ้โหเจอถูกล็อกพอดีเลยครับ เจอถูกล็อกพอดีเลยเจอถูกล็อกพอดีเลยโอ้โหแบบเจอตกปุ๊บโอ้โหกระเด็นไปโดนลาฮาร์ดอีกจบเลยเล่นหวยแท้

ททีุจอบตัวนี้ไม่สามารถวิ่งได้ครับต้องต้องเดินอย่างเดียว คน่อความหจบเลยครับเดี oh, ๋ยวเลยฮาร์ดติตวจตัวเดียวคนอื่นไม่โดน

ยิงมันดีครับแต่ผมหาจุดยืนไม่มีเลยว,วันนี้เขาซับดีครับเนี่เเปิดไมค์ไว้เหรอ ผมยมีห้ามตายบ่อยเนยนื่องจากสาเหตุเขาตัวผมไม่สามารถวิ่งได้ตัวที่ราเม็งแรงในเกมนี้ก็เล่นแค่เราก็หาห้องน้ำเติม

This is not the end. Thanks. เอาไว้หน่อยแต่ก็ชนะนะ Play the game. ไม่แปลกครับคนนี้เขาเล่นเก่ง อะไรครับถ้าจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย